Eastman House แบรนด์อันดับหนึ่งที่ได้รับการยอมรับจาก USA มายาวนานกว่า 150 ปี ที่นอนรุ่น Excellent 500 ระบบ Independent Spring System จุดเด่นพิเศษคือ ลดการสั่นสะเทือนจากการพลิกตัว หรือการขยับตัวของคนข้างๆ และช่วยรองรับสรีระไม่ยุบยวบหรือจม ปรับสมดุลความยืดหยุ่น นอนได้ทุกไซส์